นะฮะอย่าดูแค่ภายนอกเลยเดี๋ยวภายนอกมันจะหลอกตาท่านผู้ชมประมาณเช็ดขี้บองข้าวหลาม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับอยู่ผมเอ็มสปีดอีกเช่นเคยนะครับก็
เอ็ม Speed ชื่อนี้เต่าไม่ได้
ครับผมพบกัน
เพราะว่า M Speed เอ็ม
อีกแล้ว
เราเจอกันอีกหนึ่ง อี พี
ครับผมพี่
อี พี นี้เป็น อี พี ที่แบบ
ดิบ เถื่อน
เขาเรียกว่าดิบ เถื่อน
ครับ
คิดถึงไอ้เบนซ์เลย สนิมสนาม
<laughs> ครับ
แต่อันนี้ก็ไม่เชิงว่าสนิมมาก
ครับ
สวยกว่าของไอ้เบนซ์เยอะแบบเนี้ยไอ้เบนซ์มันแนวออกแบบ
เถื่อนจัด
ดิบเกินเออเถื่อนจัดอะ แต่อันนี้เถื่อนมากครับท่านผู้ชมบอกเลยว่ารถคันนี้มีของมากแต่ไม่ใช่รถเอ็ม
ครับเป็นรถของเพื่อนผมครับ
ใครอะ
เพื่อน ชื่อบินครับพี่
ไม่ออกเองอะ
มันไม่กล้าออกกล้องครับพี่
กลัวกล้อง
ใช่มันกลัวกล้องมันกลัวกล้องมันกัด
เอ้ย กลัวกล้องกัด
ใช่ครับ
ครับดู
สายหมกกันนี้
สายหมกจริงๆ
ครับ
ทำไมต้องเป็นชมพูวะเนี่ย
เจ้าของแอปเบลครับพี่
ฮะ
เจ้าของแอปเบล
ไม่ใช่ใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
<laughs> เฮ้ย
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ถามจริง <laughs> อำเพื่อนแล้ว <laughs> โอ้โหฝั่งนี้เป็นกลุ่มมหาชัยนะครับ
ครับ
เริ่มที่ของแต่งกันเลย
ของแต่งก็คันนี้ไม่มีอะไรมากพี่เน้นเครื่องมากกว่าคันนี้เป็นปั๊มบนเดิมปั๊มล่างเดิม
อืมสภาพดิบเถื่อนเลยนะ
ครับจานเดิมๆปั๊มหน้าก็ ใช้ไม่ได้ครับ ใช้ไม่ได้
เบรกหน้าติด
ติด
เอาถามจริง เบรกยังไงอะ
ใช้ไม่ได้ ครับ
ทำทำไมมันติดอย่างนั้นอะ
มันไม่ใช้ครับพี่มันถอดเบรกหน้าออกรู้สึกว่ามันมันไม่ใช้
พระเจ้า แล้วใช้อะไรเบรกหลัง
เบรกหลังครับ
เพื่อ
ไม่รู้มันเหมือนกัน
อาจจะบอกว่าไล่เบาก็ไม่ใช่นะ
ใช่ครับมันล้อไม่มันบอกว่าใส่เบรกหน้าล้อไม่ลื่น
โอเค
พอถอดล้อลื่นจัด
มันลื่นไม่ลื่นมันอยู่ที่การเหยียบเบรกหรือเปล่า
มันอยู่ที่การ
ย้ำเบรกหรือเปล่า
set set boost set อะไร
เออ
ครับ
เอาขอบเป็นบันไสนะครับผม
บันไซครับ
ขอบล้อ
ขอบล้อหนึ่งจุด
ดุมดำ
ครับหนึ่งจุด สองครับตัวนี้
เล็กเวอร์แสดงว่าเจ้าของนี่ตัวเล็กมาก
เจ้าของมันตัวเล็กครับแต่ว่ามันสูง
สายซิ่งเหมือนกัน
ครับ
โอเคนี่ยางเล็กจริงนะครับท่านผู้ชมดุมนี้ก็ทำสีใหม่เป็นสีดำ
ครับยางหน้าห้าสิบแปดสิบครับเพชร
ห้าสิบทับแปดสิบเคยเล็กสุดสี่สิบเนาะเท่าที่เคยเห็นมา
ครับ ครับ
มีใครสามสิบไหมมีหรือเปล่าไม่รู้
ยางจักรยานหรือเปล่าพี่
<laughs> นะประมาณนั้นนะ
ยางจักรยาน
นั่งปุ๊บแตกปั๊บเลยอะไรอย่างเงี้ย โช้คนี่โหลดไหมครับ
เอ่อโหลดครับเพชร
โหลดเท่าไหร่เนี่ย
เอ่อไม่แน่ใจเพชรตัวนี้
ฝั่งนี้ก็เป็นมือคลัตช์นะครับผม
มือคลัตช์ของ
ลูกโตแน่นอน
ตลาดทั่วไปครับ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ตัวนี้
ใส่กันสะบัดด้วยครับท่านผู้ชม
กันสะบัดตัวนี้พร้อมล็อกตลอดเวลาครับ
คือพร้อมล็อกเวลาเจออุบัติเหตุ
ไม่ครับล็อก
<laughs> ล็อกทุกเมื่อ
ล็อกคอไว้เลย
อ๋อ
เลี้ยวไม่ได้
โอเค
สนิมขึ้นแล้ว
อันนี้พูดจริงใช่ไหม
ใช่ครับ
เออมันไม่ลื่นว่ะ
ผมใช้มันถอดมันมันไม่ถอด
อ๋อ
นี่ถ้าล็อกมาเรียบร้อย
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยครับ
ถ้าล็อกล็อกทางตรงไม่เป็นไรนะ
ครับถ้าล็อกทางโค้งเรียบร้อยลงไปอยู่ในนาเลยครับ
โอเคเอาถอดออกครับเพื่อความปลอดภัย
ครับ
อันนี้ก็น่าจะใส่นานแล้ว
ครับผม
โอเคครับฝั่งนี้ก็ โอ้โหดิบไปไหนวะเนี่ย
ดิบเถื่อนครับคันนี้
เถื่อนจัดสภาพเดิมๆนะ
ครับเดิม
เก็บชุดสีชุดสีน่าจะเป็นชุดสีใหม่
ๆครับโชค
บ่อเป็นบ่อปาดนะครับ
บ่อปาด ธรรมดา
ทรงอะไรไม่รู้ทรงเป็นแอ่งอะ
ทรง ผมไม่แน่ใจเป็น
เออ
มันเป็นทรงบางๆเลย
แว็กน้ำยาแกดีๆแล้วให้แฟนนั่งหลังนะ
ใช่ครับนี่ตอนนี้ก็เวกแล้ว
ใช่เลย
ลื่นจัด
เออลื่นจัด <laughs> นั่งเอาไม่อยู่ด้วย
<laughs>
กันตกเอาออกนะครับท่านผู้ชม
ครับ
กันตกออก เอามาฝั่งนี้ก่อนเลยมาเอ็มมามาสเตอร์กันเลยน้อง
ฝั่งนี้ สเตอร์ เท่าไหร่
เล็กเวอร์
สิบสี่ยี่สิบหกมั้งพี่
ประมาณยี่ยี่ยี่สี่สิบหกแต่สเตอร์หน้าใหญ่
ยี่ สิบสี่ไม่สิบห้ายี่สิบหกก็สิบสี่ยี่สิบหกนี่แหละครับ
ประมาณนี้
ครับ
สวิงอาร์มยังเป็น
เอ่อของอาร์มยืดเท่าเดิมเพชร
ครับผม
หรือว่ายืดหนึ่งนิ้วนี่แหละผมไม่แน่ใจครับนี่
ไล่เบา
ครับได้เบาดูแกน
เฮ้ย แล้วหมุนออกไงอะ
มันหมุนฝั่งนี้ครับ
ฝั่งนี้ฝั่งเดียว
ครับ
โอ้ยเปลี่ยนเถอะ สงสารช่าง
ดิบเถื่อนครับ
เถื่อนจัด
โชควานิดิสวานิดิสตัวเหมือนครับพี่
หัวละลายเลยนะครับ หัวน็อตละลายเลยโอ้โห ฝั่งนี้ดุมก็เป็นดุมดำนะครับฝั่งนี้ยางเท่าไหร่ยางหลัง
ครับ ยางหลังน่าจะห้าสิบทับร้อย
ห้าสิบทับร้อย
เออครับห้าสิบทับร้อยครับพี่
คันเกียร์ทุกอย่างดิบหมดเลยครับเถื่อนหมดเลยครับท่านผู้ชม
ครับ
ถ่ายอะไรให้ทุกคนดูเนี่ยฮะ
ถ่ายความดิบ
แต่บอกเลยคันนี้มีของนะฮะอย่าดูแค่ภายนอกเดี๋ยวภายนอกมันจะหลอกตาท่านผู้ชม เอาเดี๋ยวเราดูอีกฝั่งหนึ่งเลยเอ็มเป็นยังไง
ได้ครับ
เอาอีกแล้วนี่โกอีกแล้ว
ฝั่งนี้ก็เป็นท่อ
ขอท่อใหญ่จังวะ
ท่อตัวนี้น่าจะสามสี่สามหกมั้งครับพี่ประมาณ
เช็ดขี้
ข้อท่อไม่ไม่ไม่ใหญ่มากครับคันนี้
บองข้าวหลาม
ครับไม่
แต่พูดถึงในคลาสของมันอะเวฟร้อยพี่ว่าใหญ่
ครับคันนี้ไม่ใช่เว็บร้อยครับพี่มันเป็น ใบภายนอกเป็นเว็บร้อยแต่ว่าภายในมันเป็นร้อยยี่สิบห้าหมดเลยครับ
เครื่องร้อยยี่สิบห้า
ครับผม ท่อ
ภายนอกเป็น body
ครับ
ร้อย
ร้อยแปลงใส่เครื่องร้อยยี่สิบห้า
จริงๆมันแปลงไม่ยากเท่าไหร่
ไม่ยากครับทำแค่หูนิดหน่อย
ไม่ยาก ครับผม
ครับ
นิยมนะพี่ว่าเป็นที่นิยมเลย
ใช่ครับ
ใส่ตัวนี้มาเป็น
คันนี้ เครื่องร้อยยี่สิบห้าปกติมันเป็นคาบูครับพี่เครื่องตัวนี้ทีนี้ก็แปลงหัวฉีดเหมือนกัน
ถามจริง
เว็บร้อยไป
เอ็มทำให้
ไม่ครับอ่าคันนี้เขาไปชมมาที่แถวแถวกาลเกตครับพี่แถวแถวเอ่อ ของ
ช่างอะไรนะกาลเกตมันมีเออช่างมินกาลเกต
ช่างมีน ช่างมีนใช่ครับ
ครับครับ
จบกัน
อันนี้ก็วัยรุ่นเหมือนกันนะช่างวัยรุ่น
ใช่ครับ
โอเค เอาฝั่งนี้ท่อเป็น เค ดี อาร์ นะครับเค
เค ดีอาร์
ดี อาร์ นี่ก็คือตำนานท่อซิ่งเลยจริง
ครับลั่นลั่นกันเลย
ๆครับแน่นอนขอท่อ
คันนี้มันก็ไล่ไม่จบทีเหมือนกันนะพี่ทีแรกมันเป็นหกสิบจักสามครับทีนี้
ครับ
เอ่อคันนี้เป็นกล่อง เอ พี ไอ ด้วยนะครับ
ครับ
อยู่ด้านในแต่ว่ามันเป็นหกสิบจักสามครับทีนี้มันตอนนี้มันยังไม่ได้ไปจูนเก็บเลยกล่องก็ยังเป็นไฟล์ของหกสิบจักสามอยู่เลยครับ
อ่า อ่า
<laughs> ยังจูนไม่จบ ก็ติดเครื่องให้ดูได้ชิวๆนิดนึงครับ
โอเค อุ้ยยังรอ
สองวาล์วคันนี้เป็นสองวาล์วเพชรยังเป็นสองวาล์วอยู่มัน
ว่ะ ดิบ เถื่อนจริงๆสภาพหมกนะ
ครับ
จะบอกว่ารถหมกก็คือรถหมกเลยแหละถ้ามาสภาพอย่างเงี้ย
ครับ <laughs> ถ้าไม่ถ้าไม่มองก็ดู
คือ
ไม่ค่อยออกเท่าไหร่ครับ
พี่พี่ว่าความตั้งใจของน้องเขาอะอยากให้มันเป็นทรงแบบนี้มากกว่า
ครับ
อารมณ์แบบรถดิบๆแล้วก็อยู่ๆก็ขี่ไปก็สวนสวนวับวับวับอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ประมาณนั้น
คันนี้ก็ทำมาหลายบาทเหมือนกันพี่
เครื่องเป็นเวฟอะไรครับ
เว็บร้อยยี่ห้า อาครับ
ตัวไหน อ่า
รู้สึกว่า R น่าจะ R ครับพี่
บอกลูกเลยคันนี้สเต็ปลูก
หกสิบหกชักห้าครับ
หกสิบหกชักห้า
หัวฉีด
หัวฉีดด้วยนะครับ
ครับ เอ่อ
แม่
เรือนก็สองร้อยห้าสิบครับ
โอ้โห
เรือน ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ
กล่อง เอ พี ไอ
ของ Api ครับ
จบที่ไหน
เอ่อสเต็ปเครื่องจบช่างพันครับช่างสัมพันธ์
สัมพันธ์ไม่รู้จักเรา
ครับ <laughs> ช่างไม่ดังครับพี่
ฮะ
ช่างไม่ดัง
ช่างดังนั่นแหละพี่อาจจะไม่รู้จักก็ได้ ประมาณนี้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แต่ทำไมดูงี้มีความเอียง หรือไม่เอียง
เอียงยังไง
หรือมันเป็นเพราะชุดเฟรม
น่าจะเป็นชุดสีมันไม่ได้ยึดน็อตครบด้วย
อ๋อโอเค
วัยรุ่น cable tie ครับ
ไว้ดูเคเบิลไทย
<laughs>
สรรหาคำพูด ฝั่งนี้ทั้งฝาทั้งแคลงน่าจะเป็นสีเขียวหมดนะครับฝั่งนี้
สีเขียวซามูไรครับ
อืมเขียวมุกๆหน่อย
ครับ
โอเค
แต่ว่าลอกไปแล้ว
แม่ไม่ทำสักคันอย่างงี้อีกคันเรา
อยากได้เหมือนกันแต่ว่าปัจจัยหรือว่า หรือว่า <laughs> ปรเยไม่ไม่อนุญาตครับ
พันละเมีย
ผมว่า
พันละเยียโอ้ย
เดี๋ยวมาดูใต้เบาะไอ้เพจดูใต้เบาะ
ดูอะไร
เออมันจะมีของหมกอยู่ด้วยนี่
ห่อหมกถังมิเนียม
ปั๊มติ๊ก
เจ็ดเค
ตอนนี้หักแล้วก็เอาขี้เลื่อยมาพอก
พ่อกับอะไรอ่ะ
<laughs> พอกขี้เลื่อยกับกาวร้อนเอาไปพอกกันไว้ครับ
อ่า โอ้ฝั่งนี้ไร้เบาเลย
ครับไม่มีอะไรเลยโล่งเลย
อือหือ
ถังมีเนียมนี้ก็สั่งเขาทำมาใส่ปั๊มติ๊กร้อยสิบใบแต่ว่าปั๊มติ๊กร้อยสิบใบเอาไม่อยู่เพชร
แต่ทรงสวยนะ
ครับ
ทรงสวยจัด
คันนี้มันขี่ไปในเมืองวันหนึ่งหกสิบโลเกือบทุกวันมันทน มันไม่แรงด้วยแหละที่มันทนอะ
โอ้โหท่านผู้ชมดูพิงค์สยองเลยนะครับ
ถ้าไล่มันก็มาแต่ว่าถ้ามันไม่มีเวลาไล่ด้วยมัน
มันต้องให้คนมันต้องให้คนอื่นไล่หรือเปล่า
ถ้าไล่มัน เอ่อ
ประมาณว่ามีดาวมีดาบอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่ครับ
ถึงจะไป
<laughs> ประมาณนั้นพี่
พลังมาเอง
พลังมาเอง
ถ้ามีหนึ่งดาวบนบ่า ถ้ามีดาบบนบ่าอะไรอย่างเงี้ย
แบบนั้นแหละคือรถจะเร็วเลย
ครับ ไล่อัตโนมัติ
เร็วจัดเลยแล้วแบบนั้น
ขอฟังเสียงได้ไหมคันนี้เป็นไงไปเดี๋ยวเราไปฟังเสียงตรงโน้นกันเลยครับท่านผู้ชม
ได้ได้ครับ ไป ได้ครับ
ห้าสี่สามสอง Active Action
Action โอเคครับมา
เอ้า
เสียตาได้ก่อนไม่รู้จะติดหรือเปล่าคันนี้ ไม่ใช่รถตัวเองด้วย
ต้องติดอะไรอยู่กับช่างเอ็มอ่ะอ๋อต้องมีระบบนี้ทุกรอบเลยเหรอ
มันจะตาได้ครับ
โอ้มานี่ก็หอบเลย
เดี๋ยวเบิ้ลให้ดู โอ้โหเสียหน้าจัด
หน้าอะไร หน้าโดน
หน้าโดน รถมันไม่ไม่ได้ไล่ดีเวส เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็น
เนี่ยถ้าไม่ไม่ไม่ถอยหลังใช่ไหมเวส
ติดยากใช่ไหม
มันจะติดยาก เอ้า ชิบหายแล้ว
รถไม่ติด ติดแล้ว แค่นั้นแหละ
คนละเรื่องกันไหมครับพี่
แต่ทำไมแอบเห็นสวิงอาร์มมันเคลื่อนวะ
น่าจะหลวมแล้วครับ
เคลื่อนเคลื่อน
หลวมแล้วใช่ไหม
ใช่ เอา
เดี๋ยวบอกไหม
ประมาณนี้ฝากอะไรหน่อย
ครับก็
สุดท้ายแล้วแหละ
ก็ฝากน้ำยาผลิตภัณฑ์ของผมไว้ด้วยนะครับก็เป็นน้ำยา
อีกแล้ว <laughs>
แว็กสปีดก็เพจมาทีนึงก็เอาให้คุ้มนะครับ
เออ
แว็กสปีดแล้วก็แบล็กสปีดก็แบล็กสปีดตัวนี้เป็นน้ำยาเคลือบยางดำกันน้ำ
ไหน
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็แว็กสปีดตัวนี้เคลือบสี กันน้ำเหมือนกันครับ ฝากอุดหนุน
ราคาดีราคาดีหรือเปล่า
ราคาขวดเดียวหนึ่งเอ่อหนึ่งขวดหกสิบเก้าบาทครับสองขวดหนึ่งร้อยบาทสำหรับ คนที่มาจากช่องเพจ
เท่านั้น
ต้องบอกว่ามาจากช่องเพจเท่านั้นแล้วก็แถมฟรีฟองน้ำไปด้วยอีกหนึ่งอัน
ครับผม
หนึ่งร้อยบาทไม่รวมส่งมีบริการเก็บเงินปลายทาง
เออ
ทำนั้นครับ
เข้าไปติดตามได้ครับ
ครับผมก็
ติดตามที่ไหนได้บ้างช่องทาง
สั่งซื้อที่ตรงนี้ครับเดี๋ยวให้เพจขึ้นไว้ให้ครับ
ครับ Facebook แล้วก็อีกที่หนึ่ง
แฟนเพจครับ ผลิตภัณฑ์ดูแลยาง เอ็ม Speed
ไอ้ยะรอบนี้มาเต็ม
ไม่ไม่รู้ถูกหรือเปล่าพี่ดมดมเดาเดาไป
แล้วก็ช่องอะครับติดตามช่องได้ที่ไหนเอ่ย
ช่องก็เป็นช่อง YouTube M Speed ครับก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปติดตามกันด้วยนะครับ
ก้าวสู่กี่ subscribe แล้วครับน้องเอ็มตอนนี้
ตอนนี้แปดหมื่น แปดหมื่นครับ
กำลังจะได้โล่โล่เงินมาแล้ว
น่าจะประมาณอีกสิบปีกว่าจะได้ครับ
อ่า พูดไป นี่คนขยัน สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ
ไม่ขยัน
ขยันลงคลิปจุดหมายเลย โอ้โหสุดๆเข้าไปติดตามน้องเอ็มได้นะครับที่ช่อง
ครับ
M Speed แล้วก็อย่าลืมผลิตภัณฑ์น้ำยาเคลือบเงา แล้วก็เคลือบยางรถนะครับยางดำนะฮะ
เคลือบยางดำ ครับ
ที่แฟนเพจของน้องเอ็มหรือเข้าไปติดต่อช่องทางไหนก็ได้ อาจจะเป็น YouTube ก็ได้พี่เอ็มผมอยากจะสั่งซื้อแล้วก็ฝาก
ครับ
Facebook ไว้นะครับ เดี๋ยวน้องเอ็มทักไปหาเองเอ็มเอ็มขอบคุณมากสำหรับเวลาวันนี้ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับพี่
EstMotoThailand ครับ อยู่กับเอ็มจุฬาพรแล้วก็เวฟร้อยตัวเก่าลูก หกสิบหกชักห้าถูกไหม
ใช่ครับ
คันนี้ครับ สวัสดีครับ